สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกันกับผมหนุ่มนาเช่นเคยนะครับ วันนี้มานำเสนอเรื่องราวของสุนัขที่ผมเลี้ยงเป็นประจำนะครับ ก็คือน้องฟลุ๊คเนี่ยนะฮะ น้องฟลุ๊ค คนเลี้ยงจริงๆเนี่ยนะครับ แม่บ้านของผมเขาบอกว่าเป็นพันธุ์ชิสุผสมพุดเดิ้ลนะครับ ผมก็ลองไปหาประวัติของชิสุว่ามีความเป็นมาอย่างไร น้องฟลุ๊คของผมได้ชอบเห่ามากนะฮะ เสียงดังทีเดียว อ้าวเรามาถึงเรื่องของประวัติสุนัขพันธุ์ชิสุนะครับ เขาเขียนไว้นะฮะ เขาบอกว่าสุนัขพันธุ์ชิสุมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศจีน โดยคำว่าชิสุเป็นภาษาจีน แปลว่าสิงโตน้อย ประวัติของชิสุนั้นสืบไปได้ยาวกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปี หลักฐานจาก ดี เอ็น เอ บ่งบอกว่าสุนัขพันธุ์ชิสุสืบเชื้อสายมาจากสุนัขสายพันธุ์ลาซาแอปโซ ที่เลี้ยงไว้เฝ้าวัดในประเทศทิเบต ที่ถูกนำเข้ามาในราชสำนักและถูกพัฒนาสายพันธุ์โดยผสมกับสุนัขพันธุ์ปักกิ่ง จนได้สุนัขพันธุ์ชิสุขึ้นมา สุนัขพันธุ์ชิสุได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ในหมู่ชนชั้นสูงและเหล่าราชวงศ์ของจีน หลายคนเลยเรียกสุนัขพันธุ์นี้ว่าชิสุ เจ้าหญิงแสนสวยที่ใครๆก็หลงรัก แต่ไม่ใช่ชิสุผสมพุดเดิ้ลตัวน้อยตัวนี้ของผมนะครับ น้องฟลุ๊ค เจ้าหญิงมอมแมมที่ใครๆก็ไล่ส่ง ประวัติความเป็นมาของน้องฟลุ๊ค ผมได้น้องฟลุ๊คมาแบบฟลุกๆ น้องฟลุ๊คเป็นสุนัขมีเจ้าของนะครับ หญิงสาวคนหนึ่งซื้อน้องฟลุ๊คมาเลี้ยงไว้ในแฟลต ต่อมาเธอตั้งท้องไม่สามารถเลี้ยงดูน้องฟลุ๊คได้ จึงส่งน้องฟลุ๊คไปอยู่กับญาติที่ต่างจังหวัด ญาติก็ไม่สะดวกที่จะเลี้ยง จึงส่งต่อน้องฟลุ๊คมาอยู่กับพ่อของผู้หญิงคนที่ตั้งท้องนั้น ซึ่งมีบ้านใกล้กับบ้านผม พ่อของเธอเห็นว่าบ้านเราชอบเลี้ยงสุนัข จึงยกน้องฟลุ๊คให้เราดูแล น้องฟลุ๊คได้มาอยู่กับเราสี่ปีกว่าแล้วนะครับ น้องฟลุ๊คเห่าเก่ง ชอบประจบเจ้าของ แสดงความรักเจ้าของ แล้วก็เมื่อเจ้าของจะออกไปธุระปะปัง น้องฟลุ๊คก็จะเห่า เมื่อกลับมาน้องฟลุ๊คก็จะเห่าต้อนรับแสดงอาการยินดีปรีดา ให้เห็นแบบออกหน้าออกตาเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นบ้านเราจึงหลงน้องฟลุ๊คเป็นอย่างมาก น้องฟลุ๊คเจ้าหญิงมอมแมม ที่ใครๆก็ไล่ส่ง ผมตั้งฉายาให้เธอใหม่นะครับ น้องฟลุ๊คเจ้าหญิงมอมแมมที่ใครๆก็ไล่ส่ง เรื่องราวของน้องฟลุ๊คก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ